สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับเนาะ ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงแลงๆ ครับผม มื้อนี้ก็ออกมาย่างเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนาครับผม เลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนานะครับเนาะ ก็นาก็บ่งามครับ มีแต่หญ้านะ มีแต่หญ้า แต่ฝนก็บ่ค่อยตกลงมานะครับเนาะ นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ก็ท้องฟ้าก็สิครึ้มๆ จักหน่อยครับ แต่ว่าบ่ตกครับผม นี่ก็ย่างเลาะเบิ่งนะครับเนาะ ว่าเป็นกะได้เกี่ยวบ่นะครับ นามีแต่หญ้านะ มีแต่หญ้าเลยครับ แต่ว่าฝนตกลงมาก็เพิ่งได้น้ำช่วงพายุเข้านะครับเนาะ เกือบมาบ่ทันแล้วนี่ เบิ่งนะครับนี่ เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ เห็นบ่ มีทั้งข้าวทั้งหญ้าแกมกันเลยครับน้อง ว่ามาเลาะมื้อนี้ <laughs> ว่าย้านบ่ได้เกี่ยวข้าวนะครับเนาะ เพราะว่าข้าวมันบ่ทันได้ยาวนะครับเนาะ ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับเนาะ ใส่ปุ๋ยยูเรียไปสองถุงแล้วนะครับเนาะ แต่เมื่อวานตอนยังบ่ทันมีน้ำ ก็พอดีฝนตกลงมาใส่ ตกมาใส่ให้ไอ้เม็ดปุ๋ยมันละลายนะครับเนาะ มันละลายแล้วก็ มันก็มีแห้งแหน่นะครับเนาะ เบิ่ง แห้งก็มีครับ หม่องไหนมีน้ำก็มี มีเป็นบางหม่อง อันนี้ก็แห้งเบิดเลยครับนี่ เบิ่งในหญ้าเต็มอยู่ครับ หญ้าเต็มอยู่ ครับ อากาศช่วงเย็นๆ นะครับ ฝนน่ะ ฝนก็เป็นตามานะครับ ฝนเป็นตามาอยู่ แต่บ่มาจักเทื่อแล้ว เพราะว่า ผมว่าเขาเจ้าเฮ็ด เขาเจ้าสงสัยเขาเจ้าบาไว้นะครับ บา เขาเจ้าเฮ็ดไอ้สี่แยกนะครับเนาะ สี่แยกยางตลาดนะครับเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดถนนครับ อยู่สี่แยกยางตลาด เขาเจ้าสงสัยเขาเจ้าบาไว้มั้ง <laughs> พอดีฝนจะมายามไหนมันก็ออกไหมครับ ออกไปเลย พัดออกไปเลย มาก้อนบักใหญ่ๆ มันก็พัดออก นี่ครับ ตัวนี้ก็สิครึ้มๆ มาจักหน่อยนะครับนี่ ครับ ก็สิบ่ตกคือเก่า ครึ้มคือเก่า ครึ้มแล้วก็สิบ่ตกนะครับ โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ว่าผมก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงเท่าใดนะครับเนาะ ก็โดนๆ ถ่ายเทื่อนะครับเนาะ สำหรับคลิป สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย